การ์ดใหม่แวนดี้ผู้ปรารถนาความวินาศ Azi Dahaka เกรดสี่ระดับที่แปร support deck กาเอ็นมีความสามารถ continue การ์ดที่จะไม่สามารถ ride ได้ และมี call cost จ่าย สอง gauge และ retire rear guard ของเรา หนึ่ง ตัว จากนั้นจะมีความสามารถ auto ในช่อง rear ใน turn ของอีกฝ่าย ถ้า unit นี้ถูก retire หรือมีการ์ดของเราถูก damage check ถ้า vanguard ของเราไม่ได้สวมใส่ item อยู่จะหาการ์ดที่มีชื่ออควอต้ากาเนฟจาก deck หรือ drop zone ของเราไม่เกิน หนึ่ง ใบ มาสวมใส่ให้กับ vanguard ถ้าทำการหาจาก deck ให้ทำการสับ deck และความสามารถข้อต่อมา double attack auto ในช่อง rear แถวหลังตรงกลาง turn ละ หนึ่ง ครั้ง เมื่อจบ battle ที่ unit นี้ทำการโจมตี ถ้า vanguard ของเราที่เป็นเกรดสามหรือมากกว่าอยู่ในสภาพ stand สามารถจะ call ด้วยการ counter blast หนึ่งเพื่อ stand unit นี้และความสามารถอีกข้อหนึ่ง auto ในช่อง rear แถวหลังตรงกลาง turn ละ หนึ่ง ครั้ง เมื่อ unit นี้ stand ด้วยความสามารถของ unit นี้ ใน turn นี้ unit นี้จะ power บวกหมื่น ถ้า vanguard อีกฝ่ายเป็นเกรดสามหรือมากกว่า จากนั้นจะ critical บวกหนึ่งเป็นเกรด C Azi Dahaka ที่เป็นตัวตี ซึ่งเอาจริงๆแล้วเนี่ย Azi Dahaka เนี่ยมันออกมา สองหน้า แต่ตัวนี้เนี่ยมันมีความสามารถในการลุกตี แล้วก็เวลาที่ลุกเนี่ย power มันจะเพิ่มขึ้นอีก หมื่น แล้วบวกคีได้อีกทำให้ deck กาเอ็นเนี่ยจะกลายเป็น deck ห้า wave ซึ่งมันมีความสามารถของ vanguard แล้วก็ตัวอควาต้ากาเนฟที่ช่วย buff พลังให้อยู่แล้ว มันก็เลยจะสามารถตีได้อย่างรุนแรงโดยไม่ต้องพึ่งความสามารถของ Persona อะไร